ปิดครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มสุรินทร์ ช.เกตุวีณาครับ
หนุ่มสุรินทร์ครับ ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีด้วยครับที่จะได้ชิงแชมป์โลกวันที่ สิบหก นี้ ช่วยบอกความรู้สึกหน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสชิงแชมป์โลก แล้วก็เป็นเข็มขัด เข็มขัดนี้ก็เป็น อ่า เพิ่ง เพิ่งเปิดมาใหม่ด้วยครับ แล้วก็อยากจะเอาเข็มขัดนี้กลับมาประเทศไทยให้ได้ครับ
มันมันเร็วกันไปไหมในความรู้สึกของเราที่เราได้ชิงแชมป์โลกในไฟต์นี้
ใช่ครับครับ ก็มันคิดว่ามันเร็วเกินไปครับ ครับผม ทั้งเรื่องการซ้อมด้วยที่อยากจะซ้อมให้มันเยอะกว่านี้ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ชิงแชมป์เร็วขนาดนี้ครับผม
อืมอืมอืมอ่ะพูดถึงการเตรียมตัวเราบอกว่ามันเร็วเกินไปแล้วเตรียมตัวยังไงบ้างในไฟต์นี้
ตอนนี้ก็ อ่า หลังจากที่ชกไฟต์แล้ว ไฟต์ที่แล้วเสร็จก็เริ่มได้เจ็ดวันก็เริ่มซ้อมครับ เริ่มวิ่งเริ่มอะไรก็ ตอนนี้มันก็ได้ ได้ ได้ขึ้นมาเยอะแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ประมาณกี่เดือนครับในการฝึกซ้อมไฟต์นี้
ก็เดือนเกือบสองเดือนเลยครับ ครับ
อืมพอไหม
ก็พอครับ พอครับแต่ว่าในใจก็อยาก
ต้องพอนะ
อยากซ้อมเยอะกว่านี้ครับผม
อ๋อแต่ว่าเวลาเท่านี้ก็ต้องเอาเท่านี้
ใช่ครับ ด้วยเวลาที่จำกัดด้วยครับผม
เป็นยังไงบ้างได้เจอกับ “นาดากะ” ซึ่งถือว่าเขาเก่งมากๆแล้วก็เป็นการไปต่อยที่ญี่ปุ่นด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่คิดว่าจะได้เจอเร็วขนาดนี้ แล้วก็เขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้วย แล้วเรา เรารู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ทั้งที่ได้รับให้ไปชกกับน้องเขา แล้วก็ได้รับเกียรติให้ชิงแชมป์โลกด้วยครับผม
มันมีความหนักใจอะไรบ้างไหมครับเพราะว่าต้องไปต่อยที่ญี่ปุ่นเลย
ก็ตอนนี้มีความหนักใจอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องส- สภาพอากาศแล้วก็การกินครับ เพราะว่าผมกินของญี่ปุ่นไม่ค่อย ไม่ค่อยได้อะครับผม
อืมอ้าวแล้วแบบนี้ต้องต้องทำยังไงต้องเตรียมของกินไปจากไทยไหม
ก็ ใช่ครับแล้วก็เตรียมของที่เมืองไทยไป แล้วก็พวกอะไรอะ พวกเครื่องปรุงอะไรเงี้ยที่เป็นของไทย แล้วก็พวกซุปอะไรที่เป็นของไทยเงี้ยไปด้วยครับ
อ่ะย้อนกลับมาเรื่องการฟิตซ้อมหน่อยเราเราเตรียมอะไรเป็นพิเศษครับไฟต์นี้
ตอนนี้ก็พยายามเพิ่มความเร็วให้ทันน้องเขา แล้วก็แก้จุดบอดของตัวเองครับผม แล้วก็แก้ลูกที่น้องเขาออกบ่อยๆครับ ครับผม
เขามีความเร็วแบบเร็วมากๆมันจะเป็นคือมันจะชกยากไหมทรงนี้
อ่าใช่ครับ ชก ชกยากอยู่แล้ว เป็นน้องเป็นนักมวยที่ชกยากอยู่แล้วครับ แล้วก็ ก็ไม่ ไม่ ไม่เกินฝีมือผมที่จะชกให้สูสีได้ครับผมครับ
อืมหลายคนบอกว่าอ่ะทุกสำนักเลยเขาบอกว่าเราเป็นรองเขาเยอะมากอันนี้เราเรามีความเห็นยังไงบ้าง
อ่า อ่าใช่ครับ ทุก ทุกสำนัก น่าจะให้ผมแพ้หมดเลยมั้งครับ แล้วก็คนไทยเอาเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เชียร์น้องนา นาดากะหมดเลยครับผม
อันนี้มันมีมีผลต่อสภาพจิตใจเราไหมฮะ
อืม ไม่ ไม่ ไม่มีครับผม ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เชียร์ก็ได้ว่าน้องก็แทบจะเป็นเหมือนคนไทยคนหนึ่ง อย่างที่ไปญี่ปุ่นมาน้องก็พยายามชวนพูดไทยครับผม น้องก็ friendly มากครับ ครับ
อืม
แต่จริงๆเราก็เป็นรองทุกไฟต์อยู่แล้วเนาะหมายถึงว่าขึ้นมากี่ครั้งกี่ครั้งเราก็เป็นรองเนาะ
อ่าใช่ครับเป็นเป็นรองตลอดเลยครับครับผมแล้วก็มันก็ดีต่อเราด้วยครับเราไม่ไม่ไม่เครียดไม่ซีเรียสอะไรครับครับผม
ก่อนหน้านี้น่าจะมีโอกาสเนาะได้ไปแถลงข่าวไปแล้วรอบนึง ได้มีโอกาสเจอน้องเขาเห็นเดินเทียบสัดส่วนแล้วสัดส่วนกันแล้วเป็นไงบ้างอะน้อง
อ่าสัดส่วนน้องเขาน่าจะสูงกว่าประมาณ สองถึงสาม เซนครับครับผม
สภาพอากาศเนาะที่เราไปอย่างที่บอกว่าเรื่องของการกินเราก็อาจจะแบบ ไม่ไม่ค่อยจะถูกโฉลกกับอาหารที่ญี่ปุ่น อากาศนี่คิดว่าแบบ ในช่วงนั้นมันน่าจะเริ่มเย็นแล้วด้วย อันนี้มันน่าจะมีผลเรื่องของตัวการปรับตัวการทำน้ำหนักของเรามากนะ
อ่าใช่ครับอันนี้มีมีผลเยอะครับผมก็พยายามทำน้ำหนักให้ได้จากที่นี่ครับไปแล้วก็ที่นู่นก็จะได้สบายอะครับผมพยายามทำเหมือนมวยสมัครเล่นครับคุมไปเรื่อยๆแล้วก็เราเราไม่อดด้วยครับเราก็กินตามปกติครับ
ที่ผ่านมานี่เคยมีโอกาสไปไปต่อยอะไรที่ญี่ปุ่นมาบ้างไหมครับ
อ่าไม่ไม่เคยเลยครับเพิ่งเพิ่งไปครั้งก่อนครั้งแรกเป็นแถลงข่าวอะครับผม
อ๋อนี่เป็นการไปต่อยที่ต่างประเทศครั้งแรกด้วย
ใช่
ร้อยสิบห้าปอนด์นี่ทำเยอะไหมครับ
ร้อยสิบห้าปอนด์ เมื่อ อะตอนนี้เหลือห้าโลแล้วครับจาก จากอ่าแปดโลลงไปแล้วสามโลเราไม่ได้ไม่ได้คุมอะไรก็ซ้อมไปตอนนี้เหลือห้าโลแล้วครับ
คือ weight นี้ก็เป็น weight ของเราอยู่แล้วไหม ร้อยสิบห้าปอนด์
ใช่ครับร้อยร้อยสิบห้าถึงร้อยสิบแปดครับครับผมสบายสบาย
ในใน ไอ จี ของเราพี่เห็นเรา ซ้อม basic สากล ดีมากเลยอ่ะอันนี้เนี่ย ต้องได้ใช้ไหมไฟนี้
ก็สอ่าหมัดสากลนี้ใช้แทบจะทุกไฟต์เลยครับครับผมเพราะว่ามันได้เปรียบครับทั้งคู่ชกและทั้งคนไทยทั้งต่างชาติครับแล้วมันได้เปรียบคนอื่นเยอะมากครับครับ
อืม
ในความเป็น นาดากะนอกจากความเร็วแล้วนะฮะคุณคิดว่าอาวุธอะไรของนาดากะที่ เป็นจุดเด่นของเขา
อ่าเขามีลูกจุกจิกแล้วก็มีลูกหลอกครับลูกหลอกทำให้นักมวยเราก็พยายามไม่ไม่ไม่ตกใจเวลาเขาหลอกหรือว่าเขาออกลูกจุกจิกมาครับ
เอาจริงเลยนะ ถามตรงๆเลย
ครับ
คุณคิดว่าไฟนี้คุณจะชนะสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าไม่มีเปอร์เซ็นต์เลยครับแต่ว่าผมมีความมั่นใจว่า จะจะชนะครับแล้วก็ มันมี มันมีความคิดที่ว่าผมจะทำได้ครับ
คือคุณมั่นใจว่าคุณน่าจะทำได้
อ่าใช่ครับ
แต่รับรู้ไหมครับว่าตัวตัวเราไปลอง
อ๋ออันนี้ไม่ต้องตัวเองรับรู้ครับคนคนอื่นรู้หมดครับ <chuckles> ครับเป็นรองเขาแน่นอนครับ
ถ้างั้นคุณคิดว่าในความรับรู้ของคุณในความรับรู้ของทุกคนคือคุณเป็นรองคุณคิดว่าตรงเนี้ย มันจะเป็นจุดอ่อนของนาดากะป่ะคือเขาอาจจะมั่นใจในตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ผมหลังจากที่ศึกษาน้องเข้ามานะครับน้องน้องก็ไม่ไม่ไม่ประมาทคู่ชกเลยนะครับใช่ครับผมเขาก็น่าจะศึกษาผมมาเต็มที่ครับผมอันนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมชกยากขึ้นหลังจากที่ ใจผมอยากให้น้องคิดว่าผมเป็นมวยโนเนมอะไรเงี้ยมันเขาจะได้ประมาทนะครับใช่ครับครับผมแต่น้องก็น่าจะทีมงานเขาน่าจะ อ่าอย่างไฟท์ที่ผมชกเขาทีมงานเขามั่นใจว่าผมจะชนะน้องสนชัยน้อยด้วยครับผมเขาก็จ้องมาที่ผมอย่างเดียวครับผมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเขามาอยู่ข้างสนามแล้วก็เหมือนเขาไม่เขาไม่เขาไม่ประหลาดใจเลยที่คุณชนะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
พอจะเห็นจุดอ่อนในตัวนาดากะบ้างไหม
อ่า น้องเขาไม่มีจุดอ่อนเลยครับ มี มี มีแต่ผมที่ต้องพัฒนาให้ ให้ ให้ทันน้องเขา พั พัฒนาความเร็ว แล้วก็อย่างที่ว่าแก้ลูกจุกจิกเขา แล้วก็ไม่ตกใจครับ ครับ
คิดว่าวันชกวันนั้นเนี่ย อะไรที่จะทำให้เราพลิกชนะนาดากะได้
ก็
ลูกลูกไหนครับ
อาจจะต้องมีเขาเรียกอะไร ลูกฟลุกหรือเปล่าครับ
มวยไทย
ลูกฟลุก แล้วก็ลูก ลูก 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 ลูกแปลกๆ แล้วก็ลูก ลูกจังหวะบวกครับ ครับ
พี่เห็นเราซ้อมแบบว่าพวกลูกยากๆลูกไม้แปลกๆเนาะลูกท่าพวกลูกไม้มวยไทยโบราณอะไรอย่างเงี้ยเออเราคิดว่าเราจะมีโอกาสได้ใช้ไหมในไฟต์นี้
ครับ ครับ ก็ไฟต์นี้พยายามจะใช้ อ่า ปกติผมใช้ทุกไฟต์แล้ว ถ้าตอนตอนชกห้ายก
อืมอืม
ผมจะใช้ยกหนึ่ง ยกสอง ครับผม ครับ เพราะว่ามันไม่มีผลต่อราคาอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ผมก็จะโชว์ตลอดครับ แล้วก็พอมาชกมวยวันก็ไม่ ไม่ค่อยได้ใช้อะไร เพราะว่ามัน
สามยก
นวมเล็กครับ ครับ แล้วก็มัน มันเสี่ยงมากครับ เพราะว่า เพราะโดนไม่ได้เหมือนกันนะครับผม เลยไม่ค่อยกล้าออก กล้าใช้เท่าไหร่ แต่ว่าไฟต์นี้ก็พยายามจะใช้ครับผม เพราะว่าเราก็จบครูมวยไทยมาครับผม ครับ
เออในไฟท์ที่นารากะเจอกับบรรลือโลก คุณเห็นอะไรในไฟท์นี้ครับ
อ่า ไฟต์นี้นะครับ ผมก็เห็นน้องว่า อ่า ในโซเชียลอาจจะว่าน้องเขาบรรลือโลกชกไม่ดีใจไม่สู้ แต่ว่าด้วยวันนั้น ไม่ ไม่ใช่เวทน้องของ ไม่ใช่เวทของน้องบรรลือโลกด้วย เขาต้องเปลี่ยนขึ้นมาต่อย ร้อยสิบห้า ผมเกินคาดมาก ตอนแรกผมคิดว่าน้องบรรลือโลกจะโดนน็อกด้วยซ้ำ แล้วก็ไฟต์นี้ผมดูแล้วทำให้น้องนาดากะชกยากครับผม ครับ ด้วยอาวุธด้วยผมก็ว่าไม่ได้แพ้ขาดอะไรขนาดนั้น แค่น้องบรรลือโลกออกลูกยอมเฉยๆครับ
พูดถึงเป้าหมายของเราเนาะถ้าเกิดผ่านไปที่ไปได้ครับ เราตั้งเป้ายังไงต่อครับ
อ่า ถ้าผ่านไฟต์นี้ไปได้ ถ้า ถ้าได้แชมป์ก็มันก็มีอะไรให้ทำเยอะครับ แล้วก็ ก็ยังทำอะไรเกี่ยวกับมวยนี่แหละครับ ก็ไม่ ไม่ ไม่คิดจะเลิกอยู่แล้ว ถ้าชกได้ถึง ห้าสิบ ผมก็จะชกถึง ห้าสิบ ใช่ครับ ครับ
ถือว่าเราเป็นนักชกที่ค่อนข้างออกสเต็ปเรื่องการต่อยหมัดค่อนข้างดีเนาะเรามีแผนได้ไหมว่าจะต่อยในกติกาหนึ่งซึ่งเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งด้วย
อืม
อ่า อันนี้แน่นอนครับ ใน ในสัญญาน่าจะมีคิกบ็อกซิ่ง แต่ว่าผมยังติดกอดอยู่ครับ ผม ผม ผมยังเสียวเรื่องกอดในคิกบ็อกซิ่งอยู่ครับผม ครับ เรื่องออกอาวุธก็ไม่กลัวแล้ว แต่ว่าจะติด ไม่ได้กลัวแพ้คะแนนนะ น่าจะกลัวแพ้ฟาวล์
โดนใบเหลืองใบแดงนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่นี้เลย
มีกำลังใจจากใครบ้างครับในไฟต์นี้
อ๋อ ก็ ตอนแรกไม่มีเลย แต่ทีนี้พอแบบผมลงโซเชียลเยอะครับ ลงแบบเบียว มาไรเดอร์อย่างเงี้ย ก็มี อ่า เปลี่ยนมาหมดเลยครับ ตอนแรกไม่ชอบหนุ่มสุรินทร์ครับ เกลียดขี้หน้าหนุ่มสุรินทร์ เพราะว่าชนะน้องทรงชัยน้อยมา เพราะแฟนคลับน้องเขาเยอะ แล้วก็บอกว่า โอ้ ผมเกลียดพี่มากเลย ผมเกลียดพี่มากเลย แล้วก็เปลี่ยนมาครับว่าเห็นผมชอบมาไรเดอร์ น้องเขาก็ชอบด้วยอย่างเงี้ย หลายคนชอบด้วยก็เปลี่ยนมาเชียร์ ตอนนี้ก็น่าจะมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ จาก
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกลียดผม
อืมอ่ะยังไงก็ถือโอกาสนี้ขอกำลังใจเลยแล้วกันครับจาก
เออ
แฟนมวยจากคนทั่วประเทศครับ
อ่าฝาก เป็นกำลังใจให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยนะครับ ถึงว่าจะเป็นรองเยอะก็ตามครับ พยายามจะเอาเข็มขัดกลับประเทศไทยให้ได้ครับ แล้วก็อยากให้เปลี่ยนใจมาเชียร์หนุ่มสุรินทร์นะครับ ครับ เอาเข็มขัดกลับประเทศไทยให้ได้ครับ
แล้วเปิดตัว จะมีมาร์คไรเดอร์ไปไปไปเป็นชุดไหมนี่เป็นญี่ปุ่นแล้วนะ
อ่าใช่ครับ ก็วางแผนกับทีมงานแล้วครับอาจจะได้เปิดครับ
โอเค ได้เลยเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเปิดตัวได้เร็วอะไรขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
โอเค
จัดไปประโยคนึงคุณย่าเคยพูดไหม
อ่า
ครับพี่หนุ่มสุรินทร์
ครับ
ยัง